คำถามคือจุดเข้าอยู่ตรงไหน
อืมมีจุดเข้าให้ไหม
<laughs> พลาด
บอกได้บอกหน่อย
พลาดจากรอบแรกขึ้นมาแล้ว 250 จุด รอบนี้คำถามคือถ้าจะไปต่อจุดเข้าจะอยู่ตรงไหนแหมเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคอนเทนต์
อืม
Exclusive วันนี้กับคุณยิ้มสุภาพงษ์นิลเกษค่ะ คุณยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ อยากเห็น Market Best เลยคุณยิ้ม ว่า support ไหมสำหรับการที่จะไปต่อในรอบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตนิดเดียวนะคะทีมงานดู YouTube นิดหนึ่งนะแนนรู้สึกเหมือน YouTube ไม่ขึ้นนะคะอ่ะเชิญต่อค่ะเอายิ้ม
ได้ครับ ระหว่างฟังพิธีกรสองท่าน
อ่ะมาแล้ว ค่ะ
ประเด็นแรกที่ว่า volume value หรือ volume ยังไม่มาก็ขออนุญาตเอา ตอนที่เราคุยตอนก่อนมานะฮะว่า ก็ยังไม่มาจริงๆครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะ ไม่มาตลอดไปมันก็ไม่ใช่ ก็คือเราใช้
ค่ะ
การดูว่า ในรอบ 50 วันที่ผ่านมา มันควรจะมี เงินที่อัดกระแทกเข้ามา เรียกว่า สูงสุดในรอบ 50 วัน
อืม
ที่ผ่านมานะครับ ก็ถ้ามาก็ น่าจะโอเคขึ้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ขึ้นแบบ วิววิว
อืม
ขึ้นแบบวิววิวไปก่อน เพราะว่าตัวนี้ เราก็รออยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่มันจะมีวันหนึ่งกระแทกปั้งขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาจะช่วยดันขึ้นไปได้
อืม
อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สอง ก่อนจะเข้า Market Break นะครับ
ค่ะ
ขึ้นแล้ว มันจะไปต่อได้ไหมนะครับ ขอเรียนว่ามันจะมีอยู่สองรูปแบบแบบนี้ครับ ถ้าหุ้นหรือ SET เนี่ย อันนี้ราคานะครับ อันนี้ราคา อันนี้ ส่งราคาเขา ถ้าเขาจะทำ ขึ้นแล้วไปแบบให้ชื่นใจอะครับ ขึ้นแล้วไปแบบให้ชื่นใจเนี่ย มันจะทรงนี้ก็คือราคาขึ้นแล้วก็ MACD อะ จะชนะด้วย
อืม
ดังนั้นอันนี้คือราคา แล้วก็อันเนี้ยเป็น MACD
ค่ะ
ก็จะส่งกรณีศึกษานี้ครับ
โอเค
ประมาณนี้
อืม
ทีเนี้ยมันจะเป็นอีกทรงหนึ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน เอาสีฟ้าแล้วกัน อันนี้ก็ทรงเดียวกัน นี่นะครับ ที่คุณแนนบอก คราวนี้ก็จะจ่อเหมือนกันนะ แบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าปัญหาคือ MACD มันอยู่ข้างล่าง
อืม
แต่ไม่ได้แบบบอกให้กังวลอะไรนะครับว่า สมมุติถ้าเขาขึ้นนะฮะ แต่ MACD อ่ะอยู่ข้างล่าง question mark ไว้อยู่
อือหือ
มันจะเป็นการขึ้นแบบไม่ราบรื่นแบบกรณีสีขาว
โอเค
มันจะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาข้างล่างเดี๋ยวก็
ไม่มีพลังอืม
ถามว่า regression ขึ้นไหมขึ้น แต่มันกระท่อนกระแท่นประมาณนั้น
อืม โอเคแปลว่าตอนเนี้ volume กับ
กว่า
MACD เนี่ยมันยังไม่มา แต่ว่าดัชนีอะเท่าที่ดูคือมันก็ยังอยู่ในแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะอาจจะ sideway แต่เป็น sideway up ขาขึ้นอยู่ มันมีอะไร support อะคะตัวถ้ามัน
ครับ
volume กับ MACD ไม่มาทำไมมันถึงดัชนีถึงสามารถฟื้นขึ้นมาได้
มันไปได้แต่มันไปด้วยความกระท่อนกระแท่นนะฮะไปด้วยความหวัง นิดๆหน่อยๆของเม็ดเงินที่ไม่ใช่เม็ดเงินใหญ่
อืม
ก็คือรายย่อยเอ้ยอะไรเอ้ยก็ช่วยกันดันช่วยกันประคองอยู่
อืม
เนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นความคาดหวังล่วงหน้าอยู่แล้วตามสไตล์การจิตวิทยาในราคาหุ้นขึ้นดังนั้นที่ขอเรียนว่า
อืม
ทะลุได้ไหมได้ฮะแต่มันไม่ราบรื่นเหมือนกรณีเส้นขาวเส้นขาวนี่ทะลุเสร็จแล้วก็ ยิงชูดปั้งขึ้นไปเลย
อืม
อืม
เนี่ยฮะมีลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ลงแรงแต่ก็ขึ้น ประมาณนี้ครับ
อืมแปลว่าสถานการณ์รอบนี้กับรอบก่อนมีความต่างกัน
อันนี้ นะ
ในแง่ของความแรง
ค่ะ
ผมก็อยากให้ขึ้นนะฮะแต่ เราใช้สิ่งที่เรียกว่าตาดูเนี่ย virtual inspection อ่ะมันต่างกันตรง
อืม
MACD นี่แหละฮะ ผมเลยให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า price and momentum มากๆถ้ากรณีขาวเนี่ย
อืม
price มา momentum มา ก็เลยยิงกระฉูดขึ้นไปได้ ยิงเปี้ยง
ค่ะ
โอเค
แต่กรณีฟ้าเนี่ยมัน price มา momentum ไม่มาครับ
อืม
โอเค
แล้วเดี๋ยวมันจะดูมีปัญหาเพิ่มเติมด้วยนะคุณยิ้มถ้าโมเมนตัมไม่ทำ high ใหม่แต่ราคาทำ high เดี๋ยวกลายเป็น divergence อีก
อืม
ใช่ฮะ ก็ถามว่าเขาขึ้นได้ไหมก็อยากให้ขึ้นแต่มันไม่ชูดอย่างที่เราต้องการ มันไม่ใช่ชูดอย่างนี้ ทุกคนอยากได้ชูดขึ้น
โอเคถ้าอย่างนั้น <coughs> ระหว่างที่เรากำลังรอทั้ง
แต่มัน ครับ ครับ
volume ทั้ง MACD ค่ะโค้ชยิ้มแนนถามหน่อย ตอนนี้เป็นจังหวะที่สามารถที่จะเข้าเก็บได้ไหมคะหรือว่ารอมันย่อลงมาหน่อยดีกว่า
ได้ครับ ทีนี้ อันนี้เป็น Market Breadth นะครับ ก็สวยงาม
อืม
นี่ฮะ ก็มีหุ้น จำนวนหุ้นที่ราคาปิดมากกว่า SMA 20 6 8 7 ตัว จำนวนหุ้นที่ ราคาปิดน้อยกว่า SMA 20 2 3 6 ตัว ซึ่งเป็นจำนวนหุ้นที่อยู่ใน SET และ mai นะครับ ทีนี้จังหวะการเข้าอะครับ ผมทำสไลด์มา อันนี้ก็จุดพิจารณาค่อยๆเข้ารินเข้าเพิ่มนะฮะหรือเพิ่งได้เข้าก็ทำโดยไม่ประมาทเพราะว่าทุนก้อนใหญ่อะสะสมตั้งแต่ข้างล่างแล้วตั้งแต่1,100แล้ว
อืม อืมอืม
อืม
ถ้าเป็นสาย trend following ข้างล่าง ก็จะมีอยู่2กรณีนะครับ มันจะพิจารณาอันนี้แบบ สรุปมาให้ง่ายที่สุดนะครับ สถานการณ์ SET Index ตอนนี้เป็นแบบนี้ก็คือ จุดเข้าอ่ะจริงๆอยู่ตั้งแต่ข้างล่างนี่แหละตั้งแต่ Market Breadth เขาโอเคแล้วครับ ตรงเนี้ยตั้งแต่ 1,100แล้วก็พอเขาลอยลำขึ้นไปเหนืออิชิโมกุข้างบนน่ะ จุดเข้าอ่ะมันจะมีอยู่2กรณี ซึ่ง1กับ2อ่ะอะไรเกิดก่อนก็ได้
อืม
นี่นะครับ อันแรกอ่ะก็คือเข้าเพิ่มเพราะว่า price pattern เนี่ยขณะที่ราคาเนี่ยอยู่เหนืออิชิโมกุขอบบนแล้วก็ลอยลำละ
ค่ะ
แล้วก็ Market Breadth อ่ะต้องเป็นเขียวนี่นะครับอันนี้อันแรก กรณีนี้ก็
อืม
นี่ครับ เนี่ยฮะที่เป็น ตี price pattern ขึ้นมาประมาณนี้ครับ อันนี้กรณีแรก
อืม
ผมขอย้ำว่าเป็นรินเข้านะฮะเพราะว่าทุนใหญ่มันอยู่ข้างล่างแล้วดังนั้น ปริมาณเงินที่เข้าอ่ะมันก็จะเป็นพีระมิดแบบเนี้ย
อือหือ
ก้อนแรกนี่เข้าไปเยอะแล้วครับ 50-60% ดังนั้นจุดดินเข้าอ่ะมันจะเป็นจุดจุกจิกตรงนี้
อือหือ
ประมาณนี้ครับอันนี้กรณีแรกนะครับ กรณีที่2เนี่ย ก็คือ MACD อ่ะตัดสัญญาณขึ้นไป เข้าเพิ่มเพราะ MACD ตัดสัญญาณในขณะที่ราคาเนี่ยอยู่เหนืออิชิโมกุขอบบนก็คือราคาลอยลำแล้วก็
อือหือ
Market Breadth อยู่ข้างบน ก็จะเป็นสัญญาณ ถ้าใช้เครื่องมือนี้แนวคิดนี้ก็ MACD กำลังจะตัดสัญญาณขึ้นไป ตรงนี้ครับ
อ่า
ครับ
จริงๆถ้าดูจาก indicator ณวันนี้นี่คือดูดีมากนะคะแต่ติดอยู่แค่คำพูดเดียวประโยคเดียวของคุณยิ้มคือคนที่เขามีทุนข้างล่างอ่ะ
ก็จะเป็นครับครับเชิญครับ
เขาเข้าไปแล้ว 50-60% ไง
อยู่แถว 1,100
ใช่ฮะ
อืม
ดังนั้น เนี่ยฮะที่ไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่ามองออกแล้วว่า ต่อให้ทะลุอ่ะมันเปอร์เซ็นต์ที่พุ่งพูดไปเลยอ่ะ มันอาจจะน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ ขึ้นนะแต่ว่าเนี่ยค่อนแท่นหน่อย
อืม
โอเค
ขึ้นมาขึ้น
อือหือ
แต่มันเป็นอย่างเงี้ยถามว่าเนี่ยตี regression มาขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า MACD เขา
เขา จะตัดสัญญาณ
ไม่ support ถ้าทะลุอย่างเงี้ย ถ้า MACD ทะลุ high ตัวเองอย่างเงี้ยโอกาสที่พุ่งปื๊ดขึ้นก็มี
ค่ะถามนิดเดียวค่ะคุณยิ้มถ้าได้จุดเข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะไม่ถาม
วันนี้ก็เป็นประมาณนี้
sector แล้วกันนะอาจจะละเอียดไปถามแค่ว่าหุ้นที่เราควรจะมองอะค่ะเป็นหุ้นในกลุ่มแบบตัวใหญ่หรือว่าตัวย่อย
อันนี้ก็ เริ่ม มี หุ้นใหญ่ บางตัวที่เอาชนะอิชิโมเอาจัดเรียงตัวอะไรได้หลายอันแล้วนะฮะแต่ว่าพอเรามาดูตรงนี้เนี่ย นี่
ๆอือหือ
ถ้าจะเอาใหญ่จริงๆนะฮะถ้าเงินจะกลับมาที่หุ้นใหญ่จริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องระดับเซ็ตเนี่ยอยู่เหนืออิชิโมกุวีค
อืมหือ
นี่นะฮะเนี่ยมันต้องระดับเนี่ยครับเงินจะเข้ามาใน SET 50แต่ว่า ถ้าเซ็ตเหนืออิชิโมกุ day เงินเริ่มเข้ามาในเซ็ต100
อืม
ซึ่งเซ็ต100อ่ะมันก็มีทั้งกลางทั้งใหญ่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจุดเข้าข้างล่างเนี่ย 1,100อ่ะ มันจะเป็นหุ้นเล็ก
อือหือ
ซึ่งที่ผ่านมามันก็สังเกตเห็นว่าหุ้นเล็กแบบจุกจิกกระดีกระดาขึ้นมาก็เป็นไปตามนั้นนะ
อืม
ดังนั้นถ้าจะเอา SET 50นะครับรอ แบบที่มากันเยอะๆรอให้
มันพ้นก่อน
เซตเหนืออิชิโมกุ week ก่อนแต่บางท่านก็เริ่มเข้าเก็บบ้างแล้วนะฮะ
อ่าโอเค
อืม ค่ะ
ครับ
วันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะคะ ในจุดวัดใจพอดีพอดี เพียงแต่ว่าโมเมนตัมอาจต้องลุ้นเพิ่มอีกนิดนึง ดูซิว่าจะสามารถมี new high ใหม่ได้หรือเปล่าสำหรับ MACD นะคะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะโค้ชยิ้ม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ได้ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ